สวัสดีครับ ผมกบนาครับ วันนี้ครับผมก็มีความฝัน ซึ่ง ผมเคยบอกตัวเลขนี้ออกไปแล้วครับ ครั้งหนึ่ง มันออกเลข3ตัวเลยครับ งวดนั้นเลขออก093ครับ เกี่ยวกับ งู <coughs> มื้อนี้ครับ พี่แพรครับ เราก็ทักมาหาผมเกี่ยวกับ ความฝันเกี่ยวกับงู บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะออก3ตัวเลยก็ได้เด้ งวดที่ผ่านมาเหมือนครับพี่แพรเราถูกเลข96ครับเลขบน พี่แพรเราเป็นคนจังหวัดอุบลนะครับเราทักมาหาผมเพราะว่าเราฝันเกี่ยวกับงูจงอางครับ เกี่ยวยังครับผม เกี่ยวครับ 1,000,000% เลย มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งครับ งวด093ครับผมเคยเข้าไปบ้านแล้วก็เกี่ยวกับงูมันเข้าบ้าน <coughs> พี่แพรเราเบิ่ง คลิปนั่นครับแล้วก็เรามาฝันเกี่ยวกับคลิปตัวนี้แหละครับเกี่ยวกับ สถานที่ตรงนี้เลย ในความฝันเดี๋ยวขออนุญาตเล่าความฝันให้ทุกคนได้พิจารณาครับงวดที่17มกราคม66คือพี่แพรเราครับเราฝันว่า เราเข้าไปในบ้านผม เราเข้าไปในบ้านผมแล้วเห็นงูครับ เห็นงูอยู่ในบ้าน งูตัวบักใหญ่ครับ งูตัวใหญ่แห้ง น่าจะไม่ใช่งูเห่าครับเราคิดว่าน่าจะเป็นงูจงอาง มันนอนขดอยู่ครับนอนขดอยู่ในบ้าน แต่ในความฝันเพิ่นว่า ปกติ เอื้อยนี่ก็บ่ได้เคยเข้าไปบ้านกบนาใดแต่ว่าในความฝันคือเข้าไปบ้านกบนา แปลกมากเลยแล้วก็เข้าไปเลยก็เห็นงู งูมันนอนขดอยู่ในบ้าน ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่เท่าขา มันก็แผ่หัวขึ้นมาเลยแล้วว่าแผ่หัวขึ้นมาเลยแผ่หัวใส่ขึ้นมาหาเอื้อยเลยว่าซั่น แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้เข้าไปในบ้านกบนาใดแค่ว่าอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบาดพอเปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นงูมันนอนอยู่ข้างในบ้าน งูตัวใหญ่แห้ง ตัวใหญ่มาก พี่ก็ตกใจเนาะพี่ก็เลยปิด ประตูไว้ แต่ว่า ปิดประตูไว้แล้วประตูมันเด้งออกมาคือเก่า แต่ว่าตอนที่ว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเห็นงูจงอางเนี่ยคือตัวเดียวตัวเท่าขาแต่ว่าบัดพอปิดประตูมันเด้งออกมา มันกลายเป็นงูเห็นเป็นงู2ตัวครับ นอนเรียงกันเลย ตัวหนึ่งเท่าขาอีกตัวหนึ่งแบบ เนี่ยไอ้หน่อยก็ขาหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าแต่ตัวใหญ่มาก โอ้เห็นแบบย่านเลย หน้า แบบย่านแบบจนสั่นเลยเหรอวะ บ่เคยฝันแล้วก็ในความฝันเราบอกว่า บ่ฮู้ว่าไปบ้านกบนาได้จังได หรือว่า เอื้อยไปเบิ่งคลิปนั้นบ่ก็เลยฝันเห็น แต่ว่านี่คือ งวดใหม่เนี่ยคือ เราบอกว่าหรือว่ามันจะมางวดใหม่อีกบ่งวดนี้เห็นว่า ผมก็ถามต่อแล้วในความฝันนี่คือ เห็นงูเลยครับเห็นงูกี่ตัว เราบอกว่าเห็นงู2ตัวครับงูจงอาง2ตัวเลย น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียผมว่า และก็ ผมถามว่า แล้วได้จับบ่ เพิ่นก็บอกว่า แค่ยืนซื่อๆเงี่ยวก็จะแตกแล้วบ่ได้ไปจับบ่ได้ไปไกลเลยเพิ่นว่า ผมก็ถามต่อ แล้วงูนั่นได้เฮ็ดหยังบ่ เพิ่นว่างูบ่ได้เฮ็ดหยังงูแค่ ยกหัวขึ้นซื่อๆแต่ว่าเห็นงูสองตัวครับ ความฝันเราอ่ะฝันแค่นี้ครับฝันแค่นี้ ฝันว่า ไปบ้านผม แล้วเห็นงูจงอาง เพิ่นก็เปิดประตูออกเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านผม แต่ว่าเพิ่นก็เห็นงูจงอางก่อนจะนะก็เลยไม่เข้าไปก็เลยปิดประตูบังเอิญว่าปิดประตูประตูมันเด้งขึ้นออกมาครับ ก็ตอนที่ว่าประตูเด้งออกมาในบ้านกลายเป็นงูสองตัว งูสองตัวครับตัวใหญ่ เพิ่นฝันแค่นี้ครับ เพิ่นก็บอกผมว่าหรือว่าพี่เบิ่งคลิปกบนาบ่พี่ก็เลยมาฝัน งวดนั้นออก093นะครับบ้านเลขที่ผมเนาะที่ว่าผมตีไว้เด้ผมตีไว้903 093ครับ ผมตีบ้านเลขที่ผมไว้นะ แต่ว่าบ้านเลขที่จริงๆเนี่ยคือมันจะเป็นอีกตัวนึงเราก็เลยถามผมว่า สรุปว่า บ้านเลขที่กบนาเนี่ยแม่นตัวนี้บ่แม่นครับบ้านเลขที่จริงๆของผมก็คือ394ครับ บนนี้ครับอาจจะออกงวดนี้ก็ได้คือ394แต่ว่าในงวดก่อนที่ว่าผมตีก็คือผมตี094กับ093มันก็ออก093ตรงๆเลยครับ งวดนี้ไม่แน่นะครับมันอาจจะออก394หรือ094ก็ได้ครับ เหตุผลที่ว่า มันติดศูนย์มันกับโบแน่ครับเนาะ ติดศูนย์ผมบ้านเลขที่ผมมัน394แต่ว่างวดพุ่นผมก็ยังตี093เลย งวดนี้บ้านเลขที่ผม394ก็อาจจะ094 093ตัวเก่าป่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ว่างูจงอาง2ตัวนะครับ หรือจะมา92บ่ ปีที่แล้วมันก็ออกเลข92นะครับเลขล่างออก92เลข3ตัวบนออก394ก็เป็นไม่ได้ครับ จะเป็น394หรือ094ก็แล้วแต่ครับแต่ว่างูจงอาง2ตัว อาจจะเป็น92หรือ91ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่า ผมก็เว้า ตัวเลขให้ พี่แพรแล้วฟัง ให้เอื้อยแล้วฟังกับว่าแค่บ้านเลขที่ผมนี่ก็คือ394ครับ แต่ว่างูจงอาง2ตัวนี้อาจจะเป็น92ก็ได้ ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าพี่แพ้แล้วมัก394กับ094นะครับ เพราะว่าผมตีงวดนั้นผมตี093มันออกไปแล้ว งวดนี้ผมก็เลยตี094ให้เราก็เลยมัก094 394 หลายๆคนตีเป็นเลขอื่นก็บ่ว่ากันครับ งูจงอางขนาดใหญ่2ตัว งูก็9 2ตัวก็2 9 2หรือเป็นเลขอื่นบ่72ได้บ่ มันก็บ่น่าจะว่า72ครับเนาะเพราะมันเป็นงูใหญ่72 792บ่ตีมาจากหยังล่ะกบนาจัก <laughs> แต่ว่าพี่แพ้เรามักคือเรามัก394ครับ394นะบ้านเลขที่394 094ก็แล้วแต่ครับแต่ว่างูจงอางมี2ตัวนะครับขนาดใหญ่ เราฝันแปลกๆนะครับสงสัยเราเบิ่งคลิปผมหลายครับเราก็เอามาฝัน แต่ว่างูนั้นบังเอิญว่างูเข้าบ้านผมจริงๆเด้ งูจงอางตัวใหญ่ครับตัวสองแขนเข้าบ้านผมมื้อนั้น มันก็ออกผมก็ตีเนาะบ้านเลขที่394ผมตี093มันก็ออก093เด้ งวดนี้พี่แพ้แล้วฝันเห็นงูจงอางขนาดใหญ่2ตัวเข้าบ้านผม แต่ว่าบ้านผมอ่ะคือมันจะเป็นบ้านไม่มีคนอยู่นะครับเรื่องจริง คือบ้านผมจริงๆครับแต่ว่าผมไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นประมาณจะเดือนละ ว่ามันจะเดือนหลายปีนะครับ ตั้งแต่ปี58ผมกับพาพ่อพาแม่พา น้องผมพาเอื้อยผมกลับมาอยู่ ทุ่งนาครับ บ่ได้อยู่มาได้6 7 8 7 8 ปีแล้วบ่ได้อยู่7 8 ปีแล้ว ซุมื้อนี้ก็บ่มีคนอยู่ครับกลายเป็นบ้านร้าง ก็อาจจะเป็นไปได้ครับงูอาจจะเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆก็ได้ ก็ซุมื้อนี้ก็ยังบ่ค่อยกล้าเข้าไปปานใดครับ เห็นบ่ฮกว่าซั่น แต่ว่าโดนๆครับไปทำความสะอาดเทื่อครับ <coughs> ตัวเลขทั้งหมดครับตัวเลขทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับเนาะ งูจงอางเข้าบ้านก็ฝันของพี่แพรเข้าบ้านผมครับบ้านเลขที่394ครับงูจงอางมี2ตัว ก็ให้ทุกคนลองพิจารณาบ้างครับความฝันก็เป็นเพียงความฝันครับก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะ ถูกเลขถูกหวยทุกทั่วหน้าครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ